ปกติ
ทำไมพี่พี่ห้อยอย่างนี้ประจำไหมครับ
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีเหรอครับ คือใส่อย่างนี้ตลอด
อืม
อ๋อ คือออกไปข้างนอกอะไรก็คือต้องใส่
ขับแท็กซี่อยู่
ขับแท็กซี่เหรอครับ
อ๋อขับแท็กซี่ด้วย
ใช่
ทั้งหมดในคอนี่กี่องค์ครับ
อ๋อ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบองค์แล้วพี่รู้สึกหนักบ้างไหม
สิบแปดกิโลนะ
สิบแปดกิโล
ในคอเลยกิโลนะพี่
สิบแปด
สิบแปดกิโลเลยเหรอ
โอ้
พี่ทำตัวปกติเลยครับ ไปทั่ว ไปทั่วก็ เจอใครเขาก็ถามเราบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่
มีคนมาขอถ่ายรูปด้วย
ใช่เยอะมากขายรูปอะ
คิดมันที่แรกเขามองว่าพี่เฮ้ยพี่เต็มหรือเปล่าวะเขามองเขาคิดงี้ไหม
ก็ไม่ไม่มี
เหรอ
คนศรัทธาเขาจะเป็นแบบมองว่าโอ้คนนี้เก่งมากอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่าเขาทำไม่ได้
ครับ
วันหนึ่งสิบแปดกิโลไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม ครับ เดินวันโอ้โหหนักสิบแปดกิโลเนี่ย
นัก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 
นะ
แต่ว่าท้องมานานแล้ว
แปดปีอะพี่
เจ็ดแปดปีแล้ว
สิบแปดปี
นี่ขั้นต่ำนะ ก่อนหน้า
เริ่มคล้องแต่อายุเท่าไหร่อะ
ผมไปท้องมาก็หลายปีก่อนนั่นไปบวชเป็นพระอยู่
อ๋อ
พระคลองลำบาก
ครับ
มาก็จะปีหกศูนย์
ครับ
หกศูนย์
โอเค พี่ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะพี่นะ
ครับผมโชคดี
ครับ พี่แขวนพระนี่มานานนานขนาดแล้วครับ
ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปีแล้ว ไปไหนมาไหนนี่ก็แขวนตลอด
ก็
น้ำหนักกิโลนะพี่นะ
สิบแปด
สิบแปดทั้งหมดนี่กี่องค์นะครับ
ห้าร้อยห้าสิบ
โอ้
ขั้นต่ำนะ
แล้วมีคนถามพี่ไหมว่าหลองพี่แบบเดินทางไปไหว้พระที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเยอะแยะถามพอแล้วรูปเป็น
ขอถ่ายรูปด้วยเหรอและปกติพี่ทำงานอะไรครับ
ใช่ ขับแท็กซี่
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่จังหวัดปทุม
ปทุมธานีอ๋อ
เป็น ปริมณฑลนะทั่วไปกรุงเทพ
ครับ แล้ววันนี้วิ่งไงถึงมาไหว้หลวงพ่อปากแดงครับ
ก็ก็อยากจะมาไหว้มาไหว้ทาง
อ๋อ มาพระอาจารย์ด้วยก็เลยเข้ามาไหว้เลยอ๋อ
จะ
ทั้งหมดนี่โหมีคนเคยขอเช่าขอซื้อไหม
มีแต่ไม่ได้ปล่อย
เราไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
นึกถึงยังไงถึงถึงห้อยเคยขนาดเนี้ย
อ้าวศรัทธาไง
ศรัทธาใช่ไหม
องค์นั้นก็ชอบองค์นี้ก็ชอบไง
อ๋อ
ในในคอมีมีกี่หลวงพ่อครับ
โอ้แล้วเยอะมากเลย
เราเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องหลวงพ่อไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ศรัทธาตรงไหนก็
ใช่
แขวนคอเลย
ใช่